mob shisai dakedo ไม่ไม่ไม่มีเพจกูแปลใดๆทั้งสิ้น แล้วเราจะ ติดชื่อเรื่องไว้ใต้ description แล้วกันนะครับ คุณพ่อ ขอเข้าไปสวดภาวนาข้างในได้ไหมคะ ผมมั่นใจว่านี่คือการพบกันครั้งแรกของพวกเรา แต่ถึงอย่างนั้น ผมก็รู้ว่าเด็กคนนี้คือใคร เธอคือคนที่จะกอบกู้โลก ด้วยการสร้างปาฏิหาริย์มากมาย เก็บนักบุญมาเลี้ยง ตอนที่หนึ่ง ชื่อของเธอคือนักบุญเรนาลอเรล ผมจำชีวิตในชาติก่อนได้ ผมเคยเป็นคนทำงานที่ใช้เวลาว่างไปกับการเล่นเกม ไม่ว่าจะเป็นเกมแนวไหน ตั้งแต่เกม อาร์ พี จี ทั่วไปจนถึงเกมจีบหนุ่ม ผมก็เล่นมาหมดแล้ว แต่วันหนึ่งหัวใจผมกลับวาย ผมล้มลงไปตรงนั้นและหมดสติไป เมื่อลืมตาขึ้นมา ผมก็พบว่าตัวเองอยู่ในโลกที่ไม่รู้จัก ผมได้เกิดใหม่เป็นคราเอลบาน ลูกชายคนที่ห้าของตระกูลขุนนาง แน่นอนว่าตอนแรกมันวุ่นวายมากที่ต้องถูกโยนเข้ามาในโลกแห่งดาบและเวทมนต์ แต่ถึงอย่างนั้นคนเราก็ต้องใช้ชีวิตต่อไป ไม่ว่าจะอยู่ในโลกแบบไหนก็ตามนะนะ และแล้วโดยที่ยังไม่รู้เหตุผลแน่ชัดว่าทำไมถึงได้เกิดมาที่นี่เวลาสิบปีก็ได้ผ่านไป ผมเริ่มใช้ชีวิตอย่างสบายๆในชนบทในฐานะบาทหลวง แต่ทว่าถึงจะเป็นบาทหลวงตัวประกอบ แต่ก็รู้ว่าโลกใบนี้คือเกมจีบหนุ่ม เลยจะขอปลุกปั้นนางเอกก็แล้วกันนะครับ ใครจะไปคิดว่าผมจะได้พบเจออะไรแบบนี้ในโบสถ์แห่งนี้ อืม ไม่ผิดแน่ เธอคือนางเอกในเกมต้องรักใจแดนไกลที่ถูกแต้มด้วยสีรุ้ง เธอมาที่นี่เพื่อไว้อาลัยให้กับการตายของแม่ คำภาวนาของเธอจงกลายเป็นแสงสว่างแล้วกลับคืนสู่ผืนดิน และกลายเป็นพรศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองผู้คน เข้าใจแล้ว ตอนนี้ผมเข้าใจแล้ว บาทหลวงไร้นามผู้ไม่สำคัญที่เป็นคนค้นพบนักบุญเลน่า นั่นก็คือ บทบาทของผมในเกมนี้สินะ ขอบคุณค่ะ คุณพ่อ หนูหวังว่าเท่านี้จะเพียงพอ ให้แม่ได้พักผ่อนลงอย่างสงบ เออ ระวัง ผมเผ้าที่ยุ่งเหยิงกับเสื้อผ้าที่เก่าขาด เธอดูอ่อนแอและอิดโรยอย่างมาก เพียงแค่หลังจากสวดภาวนาเสร็จ เออเออ ไม่อยากรู้ว่านักบุญจะเป็นเด็กสาวที่น่าสงสารขนาดนี้ เอ๊ะ ขอโทษจริงๆค่ะ ขอโทษค่ะ ขอโทษค่ะ ทำไมหนูถึงทำให้คุณพ่อต้องเป็นห่วงได้ ได้โปรดให้อภัยหนูด้วยนะคะ ได้โปรด เอ๊ะ เอ๊ะ ไม่เป็นไรหรอก ที่นี่คือบ้านของเทพธิดานะ ที่นี่คือที่ที่ทุกคนจะได้รับความช่วยเหลือ อยากจะพักสักหน่อยไหม ดื่มชาสักหน่อยเป็นไง เอ๊ะ แต่ แต่ว่าหนูไม่น่ามองเลย แล้วตัวหนูก็สกปรก เพราะว่าไม่ได้อาบน้ำ ผมไม่ถือหรอก ว่าแต่พายแอปเปิลเป็นไง อืม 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 <laughs> น่าสงสารจริงๆ ดูท่าแล้วคงจะหิวมากเลยสินะ เกมรักต้องใจ แดนไกลที่ถูกแต้มด้วยสีรุ้ง เกมแนวโรแมนติกแฟนตาซีที่นักบุญเรน่าจะได้พบรักในขณะที่กอบกู้โลก แต่นั่นมันเป็นแค่เรื่องอีกไกลในอนาคตนะนะ เรน่าถูกพ่อของเธอทารุณและใช้ชีวิตอยู่ในสภาพแวดล้อมที่เลวร้ายในบ้านเกิด ในฐานะบาทหลวงไร้นาม บทบาทของผมก็คือ ส่งเธอไปยังเมืองหลวงในฐานะนักบุญ แต่ทว่าเรื่องราวจะดำเนินไปตามเนื้อเรื่องที่นั่น เธอจะได้รับการทารุณที่รุนแรงยิ่งกว่าเดิม ภายใต้หน้ากากของการฝึกฝน คำถามคือการทำแบบนั้นเป็นทางเลือกที่ดีแล้วเหรอ คุณพ่อ เอ๊ะ อร่อย มันอร่อยมากเลยค่ะ นั่นสินะ ผมรู้ดีว่าอะไรจะรอเธออยู่ข้างหน้า ถ้าผมทำแบบนั้น การส่งเด็กคนนี้ไปที่นั่น คงเป็นการตัดสินใจที่เลวร้ายที่สุด ในเมื่อเป็นแบบนี้ สิ่งเดียวที่ผมทำได้นั่นก็คือ คุณพ่อคะ หืม ไม่ต้องห่วงหรอก ถ้าอยากกินอีกก็เติมได้เลยนะ ค่ะ ว่าแต่ผมยังไม่รู้ชื่อของเธอเลย เลน่าค่ะ เลน่าสินะ หรือผมควรเรียกเธอว่าเรน่าดี What the fuck เรน่าสินะ หรือว่าผมควรเรียกเธอว่าเรน่าดีล่ะ ค่ะ ค่ะ แบบนั้นก็ได้ค่ะ ส่วนผมเพิ่งจะเริ่มเป็นบาทหลวงที่นี่เมื่อเดือนนี้เองอะ ชื่อของผมคือคาเอลบาน ขอโทษ อาจจะพูดตรงไปหน่อย แต่ว่าอยากจะลองมาทำงานที่โบสถ์นี้ดูไหม เอ๋ ตัดสินจากคำภาวนาของเธอเมื่อกี้นี้ ผมมองเห็นเลยว่าวันหนึ่งเธอจะกลายเป็นส่วนหนึ่งของศาสนจักรได้แน่ คิดยังไงกับการเรียนศาสตร์ศักดิ์สิทธิ์ระหว่างที่ทำงานเป็นซิสเตอร์ที่นี่ล่ะ ใช่แล้ว ผมจะปกป้องเลน่าเอง ผมจะรับเธอมาดูแลเดี๋ยวนี้ ปกป้องเธอเหมือนกับพ่อคนหนึ่งที่ดูแลเธอ และสอนศาสตร์ศักดิ์สิทธิ์ให้เธอเพื่อที่จะทำให้เธอปกป้องตัวเองได้ดีขึ้นนะนะ ผมมั่นใจว่านี่คือทางเลือกที่ดีที่สุดที่ผมทำให้เธอได้นะเลน่า เอ่อ แน่ใจเหรอคะ ไม่รังเกียจเหรอคะ ที่หนูคนอย่างหนูอยู่ที่นี่ อืม ผมต้องการเธอ แค่เพียงอยู่กับผม หรือว่าเธอไม่ต้องการงั้นเหรอ เอ๊ะ อืม เนี่ย โอ้โอ้ ไม่เป็นไรนะ อะ อาบน้ำเหรอคะ เออ เออ หนูไม่เคยอาอาบน้ำมาก่อนเลยอะค่ะ ถ้าคนอย่างหนูใช้อ่างอาบน้ำคงจะโดนสวรรค์ลงโทษแน่ๆ หนูขอล้างตัวที่บ่อน้ำก็พอแล้วค่ะ ถ้าอนุญาต ไม่ได้หรอก กลางคืนอากาศมันหนาวนะ ผมให้เธอไปใช้ตรงนั้นไม่ได้ อืม ให้ตายสิ อยากให้เธอลงไปแช่ในอ่างจริงๆ แต่ก็กังวลเพราะเธอไม่เคยมีประสบการณ์ใช้มันมาก่อน จะแก้ปัญหานี้ก็ยังไงอยู่ แฮ่ ไม่ได้ มันอันตรายเกินไป ผมได้กลิ่นอาชญากรรมลอยมาเลยล่ะ ถ้าคุณพ่ออยู่ด้วย หนูก็จะใช้อ่างอาบน้ำได้ค่ะ เอ๋อืมเอ่อ การอาบน้ำด้วยกันมันค่อนข้างจะ เอ๊ะ ขอโทษค่ะอะหนูรู้ว่าพ่อไม่ชอบการอาบน้ำกับเด็กสกปรก ขอโทษค่ะ ขอโทษ มัน มัน มันไม่ใช่อย่างนั้นหรอกนะ ไม่ใช่ ไม่ใช่เลย ผมไม่มีทางคิดอะไรแบบนั้นเด็ดขาด ผมจะสอนวิธีใช้อ่างอาบน้ำที่ถูกต้องให้เธอเอง ไม่เป็นไรนะ เรามาอาบน้ำด้วยกันเถอะ เอ๊ะ อ้ายไม่มีอะไรต้องกังวล ไม่มีอะไรต้องกังวลจริงๆหืม เอ๊ะ เนเนนี่มันเธอทนมาได้ดีมากเลยนะ คุณพ่อ รักษา เอ๊ะ เอ๊ะ คุณพ่อคะ ร่างกายของหนูมันไม่รู้สึกชาที่หลังอีกแล้ว มันคัน มันทั้งคันทั้งเจ็บ แล้วก็รู้สึกทุกข์ทรมานมากเลยค่ะ แต่ตอนนี้หนูรู้สึกผ่อนคลายมากๆ นี่หนูกลายเป็นคนประหลาดไปแล้วเหรอคะ ไม่ นี่ต่างหากคือสิ่งที่ควรจะเป็น สิ่งที่ประหลาดคือการมองความเจ็บปวดเป็นเรื่องธรรมดาต่างหากเล่า เอาละ นั่งตรงนี้ เดี๋ยวผมจะล้างตัวให้เธอเอง อืม อ่า ร้อนไหม ไม่ค่ะ หนูโอเค มะมั้งคะ มันดีแล้วก็อุ่นจังเลยค่ะ นี่ก็เป็นพลังของคุณพ่อด้วยเหรอคะ <laughs> ไม่ใช่หรอก เอาละ เรียบร้อยแล้ว สะอาดเอี่ยมเลยล่ะ เอ๊ะเอ๊ะ เอ่อ นี่คือหนูเหรอคะ เธอดูสวยมากเลยนะ นี่คือสิ่งที่เธอควรจะเป็น เอ๊ะ เรเรเรน่าเป็นอะไรไปน่ะ อยู่ๆก็ อืม อืม <sighs> คิดแล้วว่าต้องเป็นแบบนี้ ไม่ว่าเขาจะใจดีแค่ไหน การนอนกับผู้ชายที่เพิ่งเจอกันวันนี้ มันก็ประมาทเกินไปหน่อยนะเนี่ยหนูไม่ชอบ หนูเกลียดความเจ็บปวด อืม ไม่นะ อย่าทิ้งหนูไว้คนเดียว หนูเหงา มันเจ็บปวด ไม่ต้องห่วง ผมอยู่กับเธอตรงนี้แล้ว เวชบำบัดจิต เอ๊ะ เอ๊ะ เออไม่เป็นไรทุกอย่างโอเคแล้วนะ ความพยายามทั้งหมดของเธอจะได้รับผลตอบแทนอย่างแน่นอน ผมแน่ใจว่าเธอคงสัมผัสกับความเจ็บปวด เหมือนกับการเดินทางที่เปล่าเปลี่ยวในถนนที่เต็มไปด้วยหนามกุหลาบ แต่ว่าโชคร้ายของเธอจะจบลงตรงนี้ สิ่งที่เธอต้องทำก็แค่ใช้ชีวิตเก็บเกี่ยวความสุขทั้งหมดที่เธอสูญเสียระหว่างทาง กินอาหารอร่อยๆ น้ำอุ่นๆ นอนหลับให้สนิท โดยที่ไม่ต้องกังวลอะไรเลย เพราะนั่นคือวิถีชีวิตที่เด็กคนหนึ่งควรจะมีนะนะ เธอจะต้องพบกับความสุขของเธอเองแน่นอน และกลายเป็นนางเอกที่ทุกคนต้องอิจฉาในทันทีที่ได้เห็นตัวเธอ และสักวันหนึ่งวันที่เธอต้องจากผมไปก็จะมาถึง และตกหลุมรักกับคนที่โชคชะตาได้กำหนดไว้ เพราะฉะนั้นตอนนี้ไม่ต้องกังวลแล้ว หลับให้สบายเถอะ ผมจะทำให้แน่ใจว่าเธอทำแบบนั้นได้ เพื่อปกป้องอนาคตที่สดใสอะนะ เพื่อปกป้องอนาคตที่เจิดจรัส ทำทุกอย่างโดยมิโดริยะ